วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำร่ำลาเป็นคำสัญญาย้ำเตือนความทรงจำงงดิงงร้องเพลงทำไม <laughs> ก็วันนี้จะเล่นตัวใหม่ครับมันเป็นตัวดีเจเราก็ต้องลองให้มันเข้ากับ acting ตัวละครนิดนึงนะฮะนี่ดูจากท่าทางการออกสเต็ปซะก่อนพลิ้วไม่พลิ้วอะคิดดูนี่ <laughs> ก็สำหรับตัวนี้นะครับมันเป็นตัวละครฟรีจากการเติมเงินเข้าไปในเกมนะครับตอนนั้นถ้าใครเติมทันก็น่าจะได้รับกันไปแล้วแต่ว่าชุดเนี่ยไม่ฟรีนะครับอันนี้ต้องไปซื้อแยกต่างหากนะฮะเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่าตัวละครใหม่ ดีบี ตัวฟรีดีเจสายพริ้วมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ สำหรับตัวละครนี้ผมก็อัพขึ้นเลเวล 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีบี เนี่ยจะมาพร้อมสกิลติดตัวที่มีชื่อว่า Bullet Beast เมื่อยิงขณะเคลื่อนที่ความเร็วเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น 15% ความแม่นยำเพิ่มขึ้น 35% ก็เป็นสกิลติดตัวที่ไม่ซับซ้อนนะครับออกไปทางแนวสายพริ้วก็คือระหว่างที่เรายิงเนี่ยเราจะเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็จะเพิ่มความแม่นยำขึ้นนั่นเองนะครับ สกิลติดตัวของ ดีบี เนี่ยมันจะทำงานแบบนี้นะครับก็คือถ้าเรายืนอยู่เฉยๆหรือยิงในขณะที่ตัวเราอยู่เฉยๆเนี่ยสกิลมันจะไม่ทำงานนะสกิลมันจะทำงานก็ต่อเมื่อเรายิงแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยแบบนี้ครับนี่ไม่ว่าจะเป็นซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายหรือว่าหลังไปหน้าหน้าไปหลังก็ได้นะครับหรือจะแบบสเต็ปสูงขึ้นหน่อยเดินแบบทะแยงนี่ก็ได้เหมือนกันครับคือขอให้ตัวเราไม่อยู่นิ่งๆก็พอหรือจะเอาแบบ advance ขึ้นไปอีกกระโดดยิงก็ได้เหมือนกันนะนี่กระโดดไวนะครับหรือจะเอาแบบ เล่นแบบมุมต่ำได้ไหมย่องแล้วยิง ก็ได้นะครับสังเกตไฟสกิลจะโชว์นะแปลว่าสกิลทำงานนะครับ ส่วนอาวุธที่มีผลกับสกิลเนี้ยเท่าที่ผมลองก็มีหลายปืนเลยนะครับเนี่ยอย่างลูกซองเนี่ยก็ได้นะเห็นปะกระโดดยิงปุ๊บก็เคลื่อนที่ไวนะครับหรือจะเป็นพวกปืนรูดอย่างอูซี่อย่างเงี้ยอูซี่นี่คือเข้ากับ ดีบี มากดูนะเนี่ยอย่างพริ้วนะฮะคุณผู้ชมเห็นป่ะสมมุติเราแบบเจอศัตรูนะแล้วเราโผล่ออกมา snap ยิงนี่เห็นนะไวจัดดูนะ snap ยิงหุ่นนะครับนี่ปรึ๊บว้า ปรึ๊บว้า เฮ้ยปรึ๊บว้างงงดิงงเฮ้ยปรึ๊บว้า เฮ้ยปรึ๊บว้า สักพักเดี๋ยวผมว่าหัวแตกแน่ๆหมายถึงหัวเราเนี่ยแตกแน่ๆหรือจะเป็นหมัดนี่ก็มีผลนะครับเนี่ยเห็นปะเวลาเราต่อยหมัดแล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยเนี่ยไฟสกิลมันโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่ามีผลกับทุกอาวุธจริงๆแค่ขอให้เราโจมตีออกไปในขณะที่เคลื่อนที่อยู่เท่านั้นก็พอครับ
ส่วนอันนี้ผมเปรียบเทียบความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวอดัมกับตัว DB ให้ดูนะครับตัวอดัมด้านซ้ายคือไม่มี skill อะไรเลยนะ ส่วน DB ด้านขวาเนี่ยมี skill ของ DB เพียงอย่างเดียวนะครับ สังเกตความเร็วด้านขวาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมองดีๆจะเห็นว่ามันเดินไวกว่านิดนึงนะ เห็นไหมอันนี้คือออกตัวมาพร้อมกันเนี่ยแต่ว่า DB วิ่งจะถึงกำแพงอยู่แล้วนะครับเห็นปะ เรียกได้ว่ามีความแตกต่างอย่างชัดเจนในการยิงขณะเคลื่อนที่นะครับนี่ถึงกำแพงเรียบร้อยอดัมเพิ่งตามมาทีหลัง
ส่วนรอบนี้ก็มาดูการเล่นจริงของ DB กันนะครับ จริงๆแล้ว skill ตัวนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ก็แค่เคลื่อนที่ขณะยิงได้เร็วขึ้น แล้วก็บวกความแม่นยำขึ้นอีกนิดนึง แต่ว่าความแม่นยำเนี่ยผมไม่ค่อยได้โฟกัสเท่าไหร่ เพราะปกติเราก็ไม่ได้กดยิงจนหมดแม็กอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็ยิงแล้วก็ปล่อย ยิงแล้วก็ปล่อย เพราะฉะนั้นผมว่าความแม่นยำเนี่ยมันเพียงพออยู่แล้วนะฮะ มาลุยกันวันนี้อยู่ในโหมด 4v4 นะครับ นี่เจอแล้วข้างหน้า จังหวะนี้ snap ยิงไปก่อน อุ้ยหลังเข้า snap ยิงไปก่อน ดูความไว ดูความไวขณะเคลื่อนที่ ไปไหนจ้า ให้วิ่งมือเปล่าหนีเลย นี่อ๋ออย่างพลิ้วเลยนะ ยิ่งใส่มากับเคลลี่นี่เดินอย่างไวคุณผู้ชม เนี่ยครับ ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ เวลาเรานัวๆกับศัตรูเนี่ย เราก็แบบยิงโยกยิงโยกได้นะ อุ๊ยเพื่อนล้ม นี่ ยิงแล้ววิ่งแล้วเดิน ยิงแล้ววิ่งแล้วเดิน โดดโดดโดดไปไหน พี่เดินไวนะน้อง เป็นไง ไวกว่าปกตินะครับ นี่ถ้าเกิดใส่โจเซฟมาผมว่าไวกว่านี้อีกนะ เฮ้ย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 มาย่องอะไรน้อง มาย่องอะไรน้อง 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 อุ้ยไม่แตก มาย่องอะไร เป็นไง ไวจัด นี่แหละความเจ๋งของเขานะครับ คือยิงไปด้วยเคลื่อนที่ไปด้วย เดินไวกว่าชาวบ้านเขาแน่นอน ก็เกมนี้เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นปืนอูซี่นะครับ เพราะปกติปืนนี้มันก็เดินไวอยู่แล้ว ยิ่งเราจับมาผสมกับ skill DB เนี่ย บอกได้เลยว่ากลายเป็นปลาไหลใส่สเก็ตแน่นอน เดี๋ยวดูนะครับ ดู speed ในการเดินระหว่างยิง ระวังอย่างเดียวก็คืออย่ายืนนิ่งๆตอนยิงเท่านั้นเอง เราต้องโยกให้เต็มประสิทธิภาพ รูดไปก่อนหนึ่งเจ็บเจ็บเจ็บจัด snap ยิงไปก่อน snap ยิงไปก่อน snap ยิงไปก่อน เป็นไงล่วงสองงงดิงง เคลื่อนที่ไวจัดสวยเพื่อน สวยเพื่อน ร่วมด้วยช่วยกันยิง เดี๋ยวมันเหลือตัวคุณผู้ชม ตัวที่ยิงผมเจ็บเมื่อตะกี้ไอชุดน้ำเงิน snap ยิงไปก่อนวิ่งหนี ถึงก็ต้องวิ่งตามอ่ะ snap ไปก่อน เอ้าหายเฉย สายจุกบ่นี่ คิดว่าจะหนี DB ทันอย่างนั้นเหรอวิ่งวนเหรอ วิ่งวนผมยืนรอเลย วิ่งวน <laughs> ไม่รู้เรื่อง จุกผิดคนแล้วนะน้อง วันนี้พี่พา ดีบี มาด้วยนะฮะรู้จักเปล่า ตัวฟรีดีเจสายพิ้วอ่ะ เนี่ยจังหวะแบบเราวิ่งยิงไล่กวดศัตรูมันก็มีประโยชน์แบบนี้ด้วยนะครับหรือจะเป็นจังหวะตั้งรับก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ แบบ snap ยิงหลังที่กำบังอะไรแบบนี้มันใช้ได้ในหลายๆสถานการณ์นะครับ ใครที่ชอบความพริ้วเนี่ยก็แนะนำต้องมาลองตัวนี้และจะชอบ มาครับเกมที่ 3 เกมนี้ผมก็จะโชว์ความพริ้วเหมือนเดิม จริงๆอยากจะแบบ snap ยิงเก็บ4อะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าเวลาเล่นจริงเราไม่ค่อยเจอสถานการณ์แบบนั้นหรอก มันต้องเล่นแบบหลายเหลี่ยมนี่เจอแล้วข้างหน้ายืนนิ่ง ยืนนิ่ง ลูดหัวไปก่อนเดินไวจัด snap ยิงไปก่อนวิ่งหนี วิ่งหนีเหรือน้อง รอบนี้ไม่รอดนะ รอบนี้แตกไว ดึงเพื่อนเหรอ นี่ ยืนยิงนิ่งๆเลยไม่ต้อง snap เพราะว่าเรายืนอยู่ที่ปลอดภัยนะครับ ยืนนิ่งๆให้กระสุนออกตรงๆดีกว่า ตัวสุดท้ายครับ snap ยิงไปหนึ่งทีมีสวนเล็กน้อย snap ยิงไปหนึ่งทีอ๋อบทตี้ เป็นไงพริ้วจัด แม่สมชื่อดีเจสายพริ้วจริงๆนะครับ ตัวนี้ ก็ใครที่ชอบแบบความพริ้วหรือว่าเล่นปืนลูดปืนชาร์จบ่อยๆเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ ตัวนี้มันเห็นผลไวนะครับ แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะผมอัพเลเวลเต็มแล้วก็เป็นได้ มันเลยพริ้ว ถ้าเลเวลน้อยๆอาจจะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะฮะ และใครเข้ามาย่ออะไรครับเนี่ย ว่าไงอะผู้สาว <laughs> ออกกายบริหารบ่นี่ มาย่อใหญ่เลยนะ ตามพี่มาน้อง มาเดี๋ยวพี่พาไปย่อ เดี๋ยวเราจะไปย่อจะที่ฝั่งนู้น ฝั่งเราเนี่ยมันย่อแล้วไม่ค่อยตื่นเต้น เราต้องไปย่อกลางวงศัตรู ตามมานี่ เดี๋ยววิ่งออกไปคือบวกเลยนะน้อง เอาใครล้ม โอ้เดี๋ยวซ้าย รูดไปก่อนหุ่นหลังเข้า แป๊บดีน้อง มาหลายทางอย่างนี้พี่ก็ไม่ไหวนะ ผิวขนาดไหนก็แพ้ลูกปืน เอ้ย อย่าโดดลงมานะ อย่าโดดลงมานะ ถ้าคานมาอย่างเงี้ยโอเคอยู่ มาแล้วมาแล้วเสื้อฟ้า snap ยิงไปหนึ่งที snap ยิงไปอีกหนึ่งที โอ้เดี๋ยวเวกเตอร์มาไง ถอยก่อนครับ ไม่ครับ ผมไม่สู้ครับเวกเตอร์ ผมเน้น snap ผมเน้น snap หัวแตกเป็นหนึ่งโป๊ะ ตัวท้ายครับ เอาเรื่องเว้ย เอาเรื่อง มันจะโถมฮะคุณผู้ชม แหมบังอาจมาสู้กับดีเจสายพิ้ว เดี๋ยวจะโชว์ความพิ้วให้ดูครับ จังหวะนี้เราต้องจุกก่อน จุกแล้วก็ไปยิงก่อน จุกแล้วก็ไปยิงก่อน หมดตี้ ไวจัดๆแม่ถ้าคุกวงในกับตัวนี้นี่อย่าได้เผลอเลยนะครับ เผลออีกทีนี่วนมารูดหมดตี้ไม่รู้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวละครใหม่สายฟรี ดีบี ดีเจสายพริ้ว ก็พริ้วสมชื่อจริงๆนะครับ ยังไงก็ลองมาเล่นกันดูแล้วกันนะฮะ ไปละ บ๊ายบาย